บทบาทการแสดงของ ดาวร้ายครับ ไอ้สายฟ้าแลบ ไอ้แสบถนนหลวงในช่วงนี้ ดาวร้ายขวัญใจมหาชนครับ โสภณ เบญจพรครับ ติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์
นิ่งๆกันหน่อยครับพี่น้องมาฟังเสียงร้องดาวร้ายดาวร้ายรูปหล่อออกมาหวานลวดลายว่าสาวสาวแก้มใสและคงไม่สน ชวับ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 โอ้โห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  ดอดอดอ เอาขอเสียงหน่อยเร็ว ว้าว เอาใครร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยเร็วเอา ก่อนลิเกเนาะ นึกว่าขึ้นคอนเสิร์ตอยู่ นิ่งๆกันหน่อยครับพี่น้องมาฟังเสียงร้องของดาวร้ายดาวร้ายรูปหล่อออกมาหวานลวดลายสาวสาวแก้มใสและคงไม่สน เล่นเป็นตัวโกงละเหมือนมีคำต้องเล่นบทใจตามอมตะ เป็นฝ่ายถ้ามันก็ต้องแพ้ธรรมะไม่เคยจะชนะการสักคน ได้เจอนางเอกโกก็ต้องอดต้องเล่นละถ้าหมดลำบาก ไม่มีสาวและโกงแก่ก็ไม่รักโกงเกลียดโกงมากละมองโมละ จะมีไหมหนอว่าสาวไหน จะรักดาวร้ายให้อย่างผม หาคนนิยมมันคงใจยากผู้คนทางทากท่วมทน ใครรักตัวโกงมีไหมแม่ตากลมใครรักตัวโกงมีไหมแม่ตากลมช่วยยิ้มให้กระผมโสภณ
ว้าว
ณหมู่บ้านท่าอ่างหมู่ศูนย์ นาของข้าพเจ้าเองกำนันเนี่ยแหนบทอง <laughs> กำนันหมู่ศูนย์ เพิ่งมาตั้งใหม่วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตั้งที่อื่นต่อ <laughs> ฉันเองกำนันแนบเนี่ยเป็นกำนันดีเด่นกันมาถึง7 ปีซ้อน จนทางการเนี่ยเขาได้มอบแหนบทองคำมาให้ ชาวบ้านชาวช่อง ก็เลยพากันเรียกติดปากว่ากำนันแนบแหนบทองเบื้องหน้าเนี่ยทุกๆคนรู้จักกันดี ในนามของกำนันดีเด่นแต่เบื้องหลังนะไม่มีใครรู้หรอก ฉันเองแอบซ่องสุมกำลังเหล่ากองโจรเอาไว้มากมายภายในบ้าน โดยที่ทางการ ไม่ได้นึกระแคะระคายอะไรกันเลยแม้แต่น้อยนิดสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันกลุ้มอกกลุ้มใจกระเสียที่สุดตอนนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องของน้องสาว น้องสาวฉันเองมีชื่อว่าน้อยนา ในขณะนี้เนี่ยมีความรัก กับคุณอำนาจลูกชายของคุณพระอำนวยเศรษฐี100 ล้านแห่งอำเภอด่านเกวียนนท์ ไอ้ฉันเองก็ลุ้นอยู่อยากให้น้องได้ผัวโดยเฉพาะถ้าหากไม่ได้เป็นสะใภ้ของคุณพระอำนวยแล้วก็เปรียบได้ดังหนูที่ตกถังข้าวสารกันเลยวันนี้จึงได้วางแผนการเล่กลกับคนใช้คนสนิทนั่นก็คือไอ้เน่ากันเอาเข้าไว้ว่าจะหลอกแล้วก็ล่อให้คุณอำนาจเนี่ยว่าเป็นผัวน้องเราจะถึงบ้านจนได้เดี๋ยวไปดูซิว่าไอ้เน่าเนี่ยมันจะเตรียมแผนการได้ดีแค่ไหนกันเชียว เอาเกิดเป็นโกมีกามกดขยับเข้ายามาตัวโกงร่ำไปอ่ะเกิดเป็นโกมีกามกดขยับเข้ายามาตัวโกงร่ำไปอ่ะเกิดมาเป็นดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเกิดมาเป็นดาวร้ายก็ต้องเล่นบทร้าย ลวดลายลีลา เอาพี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงว่าพี่ก็ยอมตาย พี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงว่าพี่ก็ยอมตาย แต่ละพี่เป็นดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยแต่ละพี่เป็นดาวร้ายสาบแกงแม่ไม้ พากัน เมื่อ
ตามสไตล์ครับ ดาวร้ายโสภณ และช่วงนี้ฉากนี้ครับพี่น้องบทบาทการแสดงหน้าเวทีครับ
จะพากันไปร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรมไปน้อยนา
เดี๋ยว กำนันเนี่ยหยุดก่อนหยุด
โอ้ย
ก่อน
พอแล้วยังดอกเพิ่ม
ใครดึงกู
ใครดึงอะมึงไม่อยู่ก็ที่ไอ้บ้าใหญ่
เอาเลย
อุ้ยไปใหญ่เลย
กำนันเนี่ย โถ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  เราเป็นคนบ้านเดียวกัน ใจเย็นๆมีอะไรค่อยพูดค่อยจาก่อนก็ได้เรื่องราวแค่นี้ ทำเป็นน้อยอกน้อยใจเอาเถอะนะเดี๋ยวฉันจัดการให้ รับรอง ท่านพอใจอย่างแน่นอน
ผมจะรอฟังคำตอบจากท่านอยู่ตรงนี้
อำนาจ
สันดานหมาเอ้ย ไอ้เลว
มึงด่าใคร
ด่าเจ้าของ
อ๋อ บ้าเปล่ามึงอะไอ้นี่
ไม่เราทำไปได้ มา
วันนี้ที่รอคอยวันที่กูจะมีเมียสมดังใจเว้ย ไอ้เน่า
ครับ
วันนี้เป็นวันที่กูมีความสุขที่สุด
เหรอ
ร้องเพลงกล่อมหอให้กูฟังหน่อย
ครับ
ถ้าหากก็ร้องดีขึ้นเงินเดือนให้2 บาทกับอีก50
ยมพบาลเจ้าขาเมื่อไรจะมารับไอ้แน่ไปทีไอ้แน่มันแล้วไอ้คนอัปปีไอ้คนไม่ดีสักวันมึงต้องตายโหงยมพบาลอยู่ไหน
เอา
ที่ผมทำไมผมทำอะไรถูก
ขอถีบตูดสักทีเถอะ
มันเลยตูดปะนี่นะ
ใส่อยากได้ถนน
นี่
เรียกหาเทศบาล
ยมพบาล
ร้องอะไรไม่เข้าท่าเข้าที
ก็เพลงกล่อมหอไง
กล่อมหออะไรเรามารับป้ามึงไงยมบาลอ่ะ
ป้าฉันตายแล้วจะไปตามป้าไหมเรา
ร้องไม่เข้าท่าเข้าทีไปเฝ้าหน้าบ้านไว้
ครับ
วันนี้ใครมาหากูมึงบอกไปเลยว่ากูไม่อยู่
เอางั้นเลยครับ
โดยเฉพาะไอ้หนักถ้ามันมาอย่าได้บอกฉันหรอกว่ากูอยู่ข้างในนี้ไป
ไม่ต้องห่วงครับ ครับผมจะจัดการให้ อ้าวไอ้นัก มาก็ดีแล้วกำนันเขาอยากเจอมึงเขาไปหาแกเลย
ขอบใจ ใส่มีธุระอะไรสำคัญแน่เลย กำนัน
แป๊ว
เฮ้ยอะไรวะ
ยมผาบานมาแล้ว
มาไงอะ
มาแล้วมาแล้วยมผาบานไอ้แน่มึงตายมึงตายแน่นอนมึงตายแน่นอนพระยมผาบาลยืนรอ
จะ มายังไงล่ะ
อ้าว ก็กำนันให้ฉันรีบเข้ามาไม่ใช่หรือ
ใครบอกเอง
เอ้าก็ฉันเดินมาเจอไอ้เน่าไปรออยู่หน้าประตู มันบอกให้รีบเข้ามากำนันรออยู่นะ
จะอ้าวบอกไอ้อย่างนั้นเหรอ
จ้า
หลุยจับหวาน
ขอบคุณครับ
มีกระไรหรือกำนัน
โอ้มีกระไรหรือ
มีกระไรหรือ
ไม่
ท่าทางซับซ้อนซ่อนเงื่อนกัน หน้าตาชอบคนนักกระไรหรือ
อะไรหรือ นี่เจ้าหลงยุคมาอย่างนั้นหรือ
เปล่าจ้า
บอกเขาไปเจอกำนันมีอะไรกับพูดไป
แล้วเอ็งมาทำไมเนี่ย
อ้าว ก็กำนันไปที่บ้านของฉันเรื่องที่ไร่ที่นาเรื่องอะไรฉันก็ฟังไม่ค่อยกระจ่างก็เลยจะมาถามให้เข้าใจ
เอ็งรู้ได้ไงว่าขับไปบ้านเอ็งมาเนี่ยฮะ
ก็ ไอ้เน่าไปหาที่นาบอกว่ากำนันไปหาที่บ้านฉัน เจอ
ไอ้เน่าอีกแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
จะ มึงนะมึงอ๋อ ลืมซะสนิทวันนี้ไปช่วยงานเขาหลายที่หลายทางก็เลยหลงหลงลืมลืม ไปคุยเรื่องที่เรื่องนาที่เองเอามาจำนองข่าวไว้นั่นแหละก็ไปตักไปเตือนแล้วว่ามันถึงแล้วเวลาต้องส่งดอก
อ๋อ
ก็เลย กลับมาที่บ้านศรีนนท์ก็เลยแวะมาคุยแล้วก็ไปแล้วแหละไปแล้ว
ยัง
ศรีนวลไปแล้ว
งั้นฉันไม่รบกวนเวลากำนันนะ ลูกมันหิวนมอ่ะ
โอ้
ฉันลาก่อนแล้ว
ไปสงสารเด็กไป
จ้าจ้า
พี่ดาบช่วยสีนวลด้วย
จะร้องทำหอกเลยวะ
ศรีนวล กำนัน นี่กำนันขังศรีนวลเอาไว้ทำไมหมายความว่าอะไรหรือ
กูจะเอาเมียมึงมาเป็นเบียกูละสิไอ้นัก
อีบัดซบ ถ้อยแนบแล้วแทง ไอ้แอกกับเม็ด
เป็ดกับแม่
ใช่จับผัวทำไมหรอ
โทษครับ
ไอ้นี่
อะมนุษย์แสนขาดศีล ไอ้หากิน ชิงมาเกิดแย่งมา มากำเนิดกันหรือนี่ ไอ้ใจบาปนา แล้วกว่าสุนัขอยู่ไปมึงก็หนัก ธรณี
เฮ้ยใครอยู่แถวนี้ช่วยกูทีเว้ยไอ้หนักปล้นบ้านกูเฮ้ยมาช่วยกันที
หนักแผ่นดิน คนยังไงเป็นคนหนักแผ่นดิน
ไอ้หนักปล้นบ้านกูช่วยด้วยเว้ย
หนักแผ่นดิน
ช่วยด้วยช่วยที
หนักแผ่นดิน
ระวังลูกน้องมันด้วย เต็มเลยข้างหลัง พวกเพชรมาพบโสพลพวกเพชรก็ไม่พ้นเป็นผี ไอ้เรื่องวันนี้ไม่บาดีไอ้นักให้เมื่อถนนตายข้างสุนัข
โอ้ยเขามีแต่สุนัขตายข้างถนน
ฮะ
ถนนบ้านเพาะมึงตายข้างสุนัขได้นี่
เอานี่ ให้เมื่อสุนัขตายข้างถนนทำไมตำนวนวันนี้ฝีมืออย่างมึงกูขอประเมินไอ้ฝีมืออย่างมึงกูขอประเมินสู้กูไม่เกินนาที
รอบมั่ว
วางตัวด้วย มอบตัวดีกว่าไอ้นัก
ไม่เอาไม่เอาเชอไม่เอาไม่เอาเมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเอาไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเขา
ยอมมอบตัวดีกว่าลูกน้องคุณล้อมมึงไว้หมดแล้ว
ไม่รอดหรอกเว้ย
จะเตือนให้หนักมึงลำบากแน่เพราะมึงตัวแปรคิดปน
แล้ว
จงคิดนอบน้อม
ชั่ว
ยอมจำนน
มึงจะเอาอะไรมาสู้กูวันนี้มึงตายแน่ๆ
ด้านไม่พ้นละเป็นผี
ตายไว้หนีไม่รอดหรอก
มีมวย ถือดาบกำชับ
หนักพี่ มึงจะไปให้มันทำไมหรอ
ใครจะถูกนักวันนี้
ไม่มี
แล้วมึงเก่งแค่ไหนข้าจะมีหนี
ล้อมมันไว้
เรามีศักดิ์ศรีต้องสู้
น้าพงเพชรพบลูกน้าลงพรนาคงต้อง
มึงไม่ต้องเอาชื่อพ่อมึงสักงานได้ไหมเนี่ย กูรำคาญ
ก็คงต้องต่อกรอวดเก่ง แต่พ่อเจอกู ผมก็เก่งแล้วไม่กล้าอวดเก่งเหมือนเมื่อกี้
กูจำนำเอาขอท้า ใหญ่มึงถึงกาละก้าวไกลเอาฝีมือมึงจะแน่ไว้ก็สักแค่ไหนบอกไอ้น้องชายละบงชี้
มาไอ้อีก
เราขอท้ามาปะทะ ถือวิสาสังขอสู้เพราะอยากเป็นใหญ่ ได้อยู่จึงขอเป็นคู่คงทีเอาพูดไม่เป็นระบบไปเดี๋ยวกูตบดังโมเอาพูดไม่เป็นระบบไปเดี๋ยวกูตบดังโมจะหักขาโตไล่ตีไล่ตี
เพิ่งซื้อใหม่
แล้ว
จะได้ซื้อใหม่อีกไง
โอ้ยเขาเพิ่งทำมาไม่กี่วัน
ให้พวกรวมชั่วตัวเดรัจฉานแกะกะระรานดาวร้าย
ล้มเลย
กูขอสู้ แม้ตัวตายที่กูจะพายเป็นผี เฮียมอย่างพวกมึงนะเฮียมมีแต่หอ เฮียมตัวงอไม่มี
ไอ้ดังระวัง เฮ้ย
โอ้โหเอาค้อนมาสู้
เฮ้ย โอ้โหเป็นไง
ปล่อยกูปล่อย ปล่อย
พักใครเนี่ย อย่าพักกูด้วย กูจะล้ม อย่าดึงคอเสือไป อย่าดูถูกแนวประกอบผลไป กูบอกให้ไป มันจะขาด
ไอ้เน่า
ไอ้หน้าไอ้เล่าไอ้หน้า
ท่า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 
ไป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 มันช้า
ทำอะไร
มึงไม่เห็นเนี่ยไอ้คนคุก
เอา กูเห็นเลยกูถึงได้ถามว่ามึงทำอะไร
ช่วยไอ้นักไง
อยากเป็นแม่ขี่ม้าหมุนเลย
มาขาวไม่ใช่มาหมุน
แต่มึงเอาม้าหมุนก็รู้แล้ว
กูเวียนหัวไตหาแล้วอะ
ไอ้นาว
ไอ้แน่
มึงใช้สมองส่วนไหนคิด
เดี๋ยว
มึงลืมตัวแล้วอย่างนั้นหรือ ว่ามึง เป็นขี้ขาของกู เขาแดงแกงร้อน ที่กูเคยราดหัวรากบาลมึงไปฮะกินของกูเข้าไปนะมึงไม่รู้สึกรู้สามันยังไงไอ้เนรคุณ
ใครเนี่ยละคุณ
มึงอะ
มึงเส้นเนี่ยละคุณกู
มึงอะเนรคุณกู
ยังไม่สำนึกอีก
มึงมีบุญมีคุณอะไรกับกูกูถึงเนรคุณมึงเนี่ย
ตั้งแต่กูมาอยู่กับมึงนี่
เอามาพูดดิเนี่ยกูเสียหาย
มึงเสียหายแน่นอนมึงเนี่ยละคุณชัดๆกูอยู่กับมึงนี่กูช่วยมึงกินนี่ไม่ดีอีกแน่
ๆพูดมานะ ดีตรงไหน
เอาถ้ากูไม่ล่างไปผ่านมึงมึงจะไม่กินไหมฮะ กูทำให้มึงเปลืองเท่าไหร่
เอา
กูไม่หิวก็ต้องกินของมึง
เอา
นี่กูช่วยมึงกินกูในละคุณตรงไหนนี่นะ
เอา
มึงเคยสำนึกกูได้ไหม
เอา อันนี้กูให้มึงกินนี่กูได้ละคนมึง
มึงได้รักคุณกูนี่เด้
สมน้ำหนาฉันเนาะอย่าไปให้มันกิน <laughs> คนดูจ๋าอย่าไปให้รางวัลมันเด้อเดี๋ยวจะนิรคุณมันน่ะ
ได้ อย่าไปยุเขาเดี๋ยวเขาไม่ให้จริงๆแล้วแต่
เสียแรง เสียแรงที่กูรักเราไว้ใจมึง
เรื่องของมึง
กูไม่น่าเห็นคงจักเป็นดอกบัวเห็นตะกรวดเป็นวรนุชเลย
มึงจะเรียกกูตัวเฮียมึงก็เรียกเถอะ
มึงกับกูวันนี้พอกันจบกัน นับต่อจากนี้เป็นต้นไปสิ้นสุดกันที
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
มึงจะมาลองอะไรเมียมึงทิ้งมึงเนี่ยไอ้เวน
กูชอบเพลงนี้
โอ้ มึงกับกูวันนี้แยกกันไปเลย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 
เอาได้แยกกันแยก
แยกกันไปเลย
แยกกันแยก
แยกแยกแยก
แยกกันแยก
กูคนพูดไวแยกกันไปเลยแยกกันไปเลย
แยกกันแยก
นับต่อจากนี้เป็นต้นไปมึงกับกูขาดกันดัง
ขาดคือเป้ากูเลยเนาะ เอาโอ้โหแค้นไหล โอ้กระดูกกรอบอะไรคนคุก
นี่คนหรือประกอบดีจังเลย มึงกับกูสิ้นสุดกันจบกันแค่นี้กูไล่มึงออกจากบ้านของกูใส่หัวมึงออกไป
กันนั้น กันนั้น
เหมือนจะสำนึก
กูดีใจแท้ๆ
อ้าว ไม่เสียใจเลยเหรอ
ก่อนมึงจะไล่กูเนี่ยมึงเคยใช้สมองมึง
ไอ้นี่มึงพูดสิกูเสียหายแล้วกูไม่ได้มึงเมื่อไหร่
ก่อนที่มึงจะไล่กูเนี่ย
อ๋อ
มึงเคยใช้สมองมึงคิดได้ไหม
แล้วมาก่อนที่จะได้กู
ว่ามึงไล่กูแล้ว กูจะไปอยู่กันไหน
เอ้า พูดแบบนี้มึงก็พูดอยู่ที่ไหนได้ก็เรื่องของมึงก็ตามใจมึงทั่ว
ตามใจกูก็อยู่กับมึงนี่เด้
จะฆ่ามึงตาย
อ้ายอ้าย อ้ายอ้าย